เราเคยนำเสนอเรื่องคนละครึ่งไปที่รัฐบาลที่แล้วนะคะ
อืม
แต่ว่าสิ่งสิ่งที่มันตลกที่สุดก็คือว่าเขาตอบมาว่าชื่อโครงการมันเป็นของรัฐบาลลุงตู่ไอ้รอบที่แล้วที่ลงไปเนี่ยทุกวันนี้ยังใช้หนี้สรรพากรไม่หมดเลย โดนภาษีย้อนหลัง
โดนเรียกย้อนหลัง
ถ้ามาแล้วเนี่ยอะไรที่ช่วยชีวิตได้ มันต้องช่วยให้รอดชีวิตก่อน
ค่ะ
มันด่วนมาก
ค่ะ
นั่นก็เลยบอกอย่ามีเงื่อนไขอะไรเลย
ในสถานการณ์ที่ภาวะเศรษฐกิจไทยกำลังเผชิญกับความท้าทายรอบด้าน สะท้อนผ่านการเติบโตของเศรษฐกิจไทยที่ไตรมาสที่ สอง ของปี สองพันยี่สิบห้า ขยายตัว สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ หรือชะลอตัวจากไตรมาสที่ หนึ่ง นะคะ ที่โตอยู่ที่ สามจุดสองเปอร์เซ็นต์ ขณะที่แนวโน้มเศรษฐกิจไทยทั้งปีนี้สภาพัฒน์ได้ปรับประมาณการเศรษฐกิจใหม่ โดยขยายตัวในช่วง หนึ่งจุดแปด ถึง สองจุดสามเปอร์เซ็นต์ หรือค่ากลางประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ รัฐไทยจึงต้องเร่งลดผลกระทบจากปัจจัยภายนอก และฟื้นฟูเศรษฐกิจในประเทศให้กลับมาอยู่ในระดับที่ควรจะเป็นอีกครั้ง โดยรัฐบาลใหม่ภายใต้การนำของคุณอนุทินชาญวีรกูล แม้จะมีอายุสั้นแค่ สี่ เดือนค่ะ แต่ล่าสุดได้ประกาศในการเตรียมนำนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจในอดีตอย่างคนละครึ่งมาปรับใช้เพื่อสร้างกำลังซื้อในประเทศ ภาคเอกชนเองอยากเห็นเงื่อนไขที่แตกต่างจากเดิม เพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกให้ทุกภาคส่วนได้เข้ามามีส่วนร่วมในโครงการนี้ให้เกิดผลลัพธ์สูงสุด Indepth Talk ในตอนนี้พูดคุยกับคุณฐนิวรรณกุลมงคล นายกสมาคมภัตตาคารไทยในเรื่องนี้กันค่ะ ถามคุณฐนิวรรณแบบนี้ค่ะ ช่วงนี้เนาะสถานการณ์เศรษฐกิจก็มีหลายเรื่องหลายราว
ค่ะ
ทั้งปัจจัยภายในและปัจจัยภายนอก ธุรกิจร้านอาหารเองก็กำลังได้รับผลกระทบเป็นยังไงบ้างคะ
คือเรามองเอาปีนี้แล้วกันนะ เรามองจากเอ่อหกแปด จากมกราไปจนถึงประมาณก่อนสงกรานต์ ภาพมันก็ยังพอดีนะ เรายังเห็นนักท่องเที่ยวเป็นวันละเป็น
ค่ะ
เอ่อนะวันละเยอะ วันละหลักแสนนะ
อืม ค่ะ
มันถือว่ายังเป็นไฮซีซั่นอยู่แต่ว่าสัญญาณจีนก็เริ่มลดลงนะคะ ซึ่งจีนเนี่ยด้วยความที่มันมีจำนวนเยอะ แล้วก็เขาก็กระจายตัวไปหลายที่อย่างเงี้ย มันก็เลยดูเหมือนว่า เออมันมีความคึกคักนะ อันนี้เราก็ได้ยินผู้ประกอบการร้านอาหารบอกว่า เอ๊ะ มันเหมือนมีสัญญาณนะ เพราะว่ากำลังซื้อเนี่ยลดน้อยลง ปีนี้นะ ผู้บริโภคเนี่ยใช้เงินน้อยลง อาจจะยังมากินอยู่ แต่กินน้อย แล้วเราก็บอกว่า เออ ก็มีคนเตือนพี่ว่า เดี๋ยวเมษานะ เดี๋ยวหลังสงกรานต์เดี๋ยวคอยดู ตอนนี้คนน่ะเขาเก็บเงินเพื่อจะเพื่อจะไปในในเทศกาลสำคัญ
อืม ไปสงกรานต์ อืม
แล้วก็เดี๋ยวกลับมาเนี่ยเงินมันจะหมดแล้ว ตอนนี้ทุกคน คือก่อนสงกรานต์มันร้านอาหารมันจะจะไวไง
ค่ะ
เราจะเห็นเลยว่าการใช้เงินน่ะมันเริ่มมันเริ่มลดลง
อืม
ซึ่งมันมีนัยยะอะไร นัยยะว่าเอ๊ะ
อืม
ปีที่แล้วเราก็เห็นนะ อสังหาริมทรัพย์ก็ไม่ดี
อืม ค่ะ
นะ ส่งออกไม่ดี แล้วก็อะไรอย่างนะ หุ้นก็
อืม
นักลงทุนเทขายหุ้นไปต่างประเทศอย่างเงี้ยอันนี้เราเห็นตั้งแต่ปี
ค่ะ
หกเจ็ด นะ พอมาถึง หกแปด เนี่ย เราก็ยังดีอยู่ที่ว่าช่วงต้นปีเนี่ย นักท่องเที่ยวยังดีอยู่ แต่พอหลังสงกรานต์ไปแล้วเนี่ยมันวูบเลยอะค่ะ
อืม
พอมันวูบแล้วเนี่ยมันเริ่มมา เอ๊ะ เสียงมันเริ่มมาว่าเฮ้ยเงินไม่มีอาหารการซื้ออาหารหรือว่าการกินอาหารเนี่ยยอดมันตก
อืม ค่ะ
ยอดมันตกมาก เราก็เอ๊ะ แล้วบังเอิญปีนี้มันแย่ลงไรป่ะ มันเจอ มันเจอแผ่นดินไหว
อืม
ใช่ไหม อันนี้มันเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่
ที่เตยตุกถล่มตอนนั้นอืม
เพราะนั้น ตึกถล่มเออ ตึกถล่มใช่ไหม ตรงที่มัน มันจะเลยทำให้ประเทศเราดูเหมือนว่าจากความไม่ปลอดภัยของนักท่องเที่ยวจีน มันก็เลยมีความไม่ปลอดภัยเรื่องตึกถล่ม ตึกถล่มมันหมายถึงว่าเรามีเรื่องทุจริตคอร์รัปชัน
อ่า
ประเทศเราเลยโดนเรื่องนี้ไปด้วย แล้วก็มาเจอทรัมป์อีก
อืม
ภาษีทรัมป์เข้าไปอีก รวมทั้งอสังหา พี่ว่าอสังหาเป็นตลาดหลักของประเทศไทยนะ ในการที่พอมันไม่มีการโอนบ้าน
อืม
มันก็ไม่มีการสร้างใหม่ ถูกไหมสต็อกเดิมมันก็อยู่
ค่ะ
ฉะนั้นตอนนี้เนี่ยก็เลยไม่มีการก่อสร้าง คนงานก็เลยไม่อาจจะยังได้ทำงานอยู่ แต่ว่ามันไม่มีรายได้พิเศษ มันก็เลยไม่มีเงินจะมากินมาใช้ ร้านอาหารเนี่ย เวลาคนมีงานทำ เขาก็จะกินข้าวนอกบ้าน เพราะเขาไม่มีเวลาทำ
ค่ะ
มันก็เลยกลายเป็นว่าตอนนี้ทำกินเองคุ้มกว่าการไปกินนอกบ้าน
อืม จากสถานการณ์การเมืองที่เปลี่ยนแปลงไปเนาะเราจะเห็นได้ชัดว่าตอนนี้มีนายกรัฐมนตรีคนใหม่ละคุณอนุทินชาญวีรกูลค่ะแล้วหนึ่งนโยบายควิกวินตอนนี้เลยที่กำลังพูดถึงมากๆก็คือคนละครึ่งนะคะ
ค่ะ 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 อืมค่ะ ค่ะ
ซึ่งคุณฐนิวรรณเองก็มีโอกาสได้ไปคุยเรื่องนี้กับทางรัฐบาลด้วยช่วยเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
คือเรื่องคนละครึ่งเนี่ยมันเป็นคำตอบที่ผู้ประกอบการร้านอาหารเนี่ยส่งมาให้พี่นานแล้ว เราพูดเราเริ่มพูดเรื่องคนละครึ่งเนี่ยตั้งแต่ประมาณมิถุนาแล้วนะ ว่าเราขอรัฐบาลเรื่องไม่ขึ้นค่าแรง ไม่ขึ้นค่าพลังงาน และก็เรื่องควบคุมต้นทุนวัตถุดิบนะคะ สินค้าเกษตรทั้งหลายเนี่ยฮะ ก็คุยไป อันนั้นก็คือการควบคุมผู้ประกอบการร้านอาหารใดที่ทำตัวเองให้มันลีนมากก็
อืมอืม
ก็ทำไปนะ แต่ขณะเดียวกันเนี่ยยอดขายมันไม่มา
ค่ะ ก็เลยนำมาสู่ว่า
ก็เลยนำมาสู่ว่าเราเคยนำเสนอเรื่องคนละครึ่งไปที่รัฐบาลที่แล้วนะคะ
มันต้องมีอืม อืม
แต่ว่าสิ่งสิ่งที่มันตลกที่สุดก็คือว่าทั้งที่มันเป็น ที่มันเป็นโครงการที่ได้รับการพิสูจน์แล้วว่าช่วยค่าครองชีพได้ ช่วยให้เศรษฐกิจหมุนเวียนได้ ช่วยพ่อค้าแม่ค้าได้ ช่วยประชาชนได้จริงๆนะคะในการที่รัฐบาลร่วมออกออก อุดหนุนแล้วเราก็ใช้เงินเราด้วย
อืม ค่ะ
คือพูดพูดง่ายๆเลยที่ใดที่มีลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยใครก็ชอบ
อืม
นะทุกคนก็ก็อยากจะได้ของถูกอยากจะได้ของที่คุ้มค่าโดยเฉพาะอยากได้สวัสดิการจากรัฐที่มันกระจายตัวไปทั่วถึงนะโดยที่ไม่มีการเลือกใครอย่างเงี้ยค่ะอันนี้เนี่ยเราก็พยายามพูดไปแต่ว่าเขาตอบมาว่า
อืม
ชื่อโครงการมันเป็นของรัฐบาลลุงตู่
อืม
มันน่าเสียใจมากคือต่อให้มันดีเท่าไหร่แต่เป็นของรัฐบาลอื่นเนี่ยก็ไม่ทำหรอ เราก็เราก็ช้ำใจนะสิ่งที่สิ่งที่สมาคมคิดก็คือเดี๋ยวไปเปลี่ยนชื่อในเมื่อเนื้อในมันดีเดี๋ยวไปเปลี่ยนชื่อไปหาชื่ออยู่นะคะก็พยายามไปเปลี่ยนชื่ออยู่แล้วก็ระหว่างนั้นก็อย่างจะบอกว่าพี่เจอเออพี่ได้รับจากตอนที่พี่สัมภาษณ์แบบนี้คุณยอดชินสุภกุล
อืม
ซี อี โอ ไลน์แมนวงในเนี่ยก็โทรมาเชิญขอให้เข้าไปคุยกันเราคุยกันหลายเรื่องเรื่องการช่วยเหลือผู้ประกอบการร้านอาหารนะคะแต่เราสรุปกันอันนึงว่า เราช่วยไม่ไหวหรอกเพราะว่าสถานการณ์เศรษฐกิจเนี่ยมันไกลเกินเอกชนจะช่วยกันได้แล้วเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยต้องเสนอคนละครึ่งก็คุยกันว่าเดี๋ยวสมาคมอาจจะเป็นแม่งานในการนำเสนอรัฐบาลก็คุยกันเรื่องเราก็เรียกมันว่า co-payment นะ <laughs> แล้วก็พยายามตั้งชื่อภาษาไทยอะไรเงี้ยค่ะพอดีจังหวะที่เอ่อเปลี่ยนรัฐบาลแล้วก็มันเป็นวันวันเลือกตั้งนายกรัฐมนตรีด้วยนะต้องเล่าไฮไลท์คือเป็นวันเลือกตั้งนายกรัฐมนตรีซึ่งเราก็ลุ้นว่าจะใช่ไหมว่าเป็นคุณอนุทินชาญวีรกูลซึ่งถ้าเป็นคุณอนุทินเนี่ยสิ่งหนึ่งคือคุณอนุทินรู้จักรู้จักสมาคมภัตตาคาร
อืม
แล้วก็เคยทำงานในช่วงโควิดมาด้วยกันเคยสนับสนุนเคยให้ให้วัคซีนเคยช่วยกันการเปิดให้นั่งในร้านอาหาร
อืม อืม ตั้งแต่โควิด
ตั้งแต่โควิดเพราะนั้นเนี่ยเรามีใจที่ที่รู้จักกันเพราะนั้นเนี่ยถ้าเราสามารถทำโครงการนี้เนี่ยทำจดหมายเปิดผนึกเสนอความคิดเนี่ยถึงคุณอนุทินเป็นโครงการแรก
อืม อืม
เป็นโครงการแรกที่เขาเป็นนายก
ถ้าดูในเชิงรายละเอียดอะแปลว่าพี่เหมียวอะ ส่งสัญญาณเรื่องนี้มาตั้งแต่รัฐบาลที่แล้วแล้ว
ถูกต้อง เราส่งสัญญาณมาพี่เชื่อว่าพี่ให้สัมภาษณ์สื่อทุกวันเพราะฉะนั้นเราก็อดไม่ได้ที่เราก็จะคุยกับสื่อมวลชนว่าสิ่งที่เป็นการช่วยเหลือดีที่สุดถูกต้องที่สุดก็คือคนละครึ่ง
อืม ค่ะ
แต่ว่าเดี๋ยวไปเปลี่ยนชื่อก่อนนะ
<laughs> อ่ะไม่ว่าจะเป็น co-payment ชื่อใหม่หรือคนละครึ่ง
ใช่
plus ที่ตอนนี้เริ่มมีชื่อเข้ามา
อะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่
เงื่อนไขที่ออกมาพี่เหมียวอยากให้เป็นเหมือนเดิมไหมหรืออยากได้อะไรมากกว่าเดิมไหมคะ
คืออย่างนี้ ถ้าดูถ้าพี่ไปศึกษาดูในสมัยรัฐบาลลุงตู่ตอนโควิดเนี่ยมันจะเป็นรัฐสวัสดิการอย่างหนึ่งซึ่งให้คนชั้นกลาง รัฐรัฐอาจจะอุดหนุนถึงเจ็ดสิบนะประชาชนสามสิบด้วยแต่อันนั้นหมายถึงว่าก็จะเริ่ม
ค่ะ อืม
educate ร้านอาหารเริ่ม educate คนให้เข้าสู่ระบบฐานภาษีแล้วรัฐจะช่วยแต่ส่วนกลุ่มเปราะบางหรือกลุ่มอะไรประมาณนี้รัฐอาจจะช่วยมากกว่านั้น
ค่ะ อืม
อันนี้จะเป็นช่วยคนชั้นกลางเรื่องอาหารและยาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ตอนนี้เราไปยังไม่ถึงตรงนั้นพูดตรงๆนะตอนนโยบายของพลเอกประยุทธ์ก็จบไปก็เป็นอีกรัฐบาลหนึ่งอันนั้นมันก็เลยไม่ได้รับการสานต่อแต่มาตรงนี้เนี่ยตอนนี้เนี่ยสถานการณ์มันแสนสาหัสต้องบอกว่าอย่างนั้นพี่ก็ได้ไปพูดประชุมไปพูดที่ที่พรรคภูมิใจไทยว่าตอนนี้มันแสนสาหัสทั้งทั้งผู้บริโภคทั้งผู้ประกอบการร้านอาหารเพราะนั้นอย่าเพิ่งมีเงื่อนไขอะไรเยอะเลย
อืม อืม อืม
นะคะช่วยช่วยให้เราผ่านวิกฤตตรงนี้ไปก่อนนะคะช่วยช่วยดูแลเราให้มันผ่านไปโดยงบประมาณที่เป็นงบกลางที่เอาไว้ที่จะเอาไว้ช่วยดูแลพี่น้องประชาชนซึ่งปัญหาเศรษฐกิจเนี่ยมันเป็นปัญหาที่ถ้าคนไม่รู้นะเพราะวันนี้สมมุติว่าวันนี้เราเป็นวันที่เราตั้งใจว่าถ้าภายในเดือนนี้เราไม่มียอดขายเราจะปิดร้าน แต่ถ้าเกิดว่ายอดขายมันเข้ามาเราอาจจะเปลี่ยนแปลงร้านหรือปรับปรุงร้านหรือเราอาจจะพัฒนาร้านเราเป็นร้านขายดีได้ในโอกาสต่อไปแต่ตอนนี้เนี่ยเราอาจจะตายไปแล้วก็ได้ไม่มีโอกาสฟื้นขึ้นมาอีกหรือแม้กระทั่งคนประชาชนเนี่ยผู้บริโภคทั้งหลายเนี่ยวันนี้เนี่ยเขามีเงินอยู่ในกระเป๋าแค่เท่านี้
อืม ค่ะ อา
ร้อยบาทเนี่ยเขาอาจจะกินได้ไม่ครบสามมื้ออดมื้อกินมื้อแต่ถ้ารัฐบาลทบให้เขา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะเพิ่มให้เขา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เขาก็มีชีวิตที่จะอยู่ได้นั่นคือบอกว่าถ้ามาแล้วเนี่ยอะไรที่ช่วยชีวิตได้มันต้องช่วยให้รอดชีวิตก่อน
ค่ะ
มันด่วนมาก
ค่ะ
นั้นก็เลยบอกอย่ามีเงื่อนไขอะไรเลยเงื่อนไขเดิมๆที่อย่างเช่นทางพรรคภูมิใจไทยก็ดีนะคะเขาก็ไม่ทำแอปใหม่ไม่อะไรของเดิมอะไรดีแล้วยกมาให้หมด
อืม อืม
แต่เติมไปเนี่ยเพราะว่าพี่เชื่อว่าคณะทำงานทางด้านเศรษฐกิจเขาเนี่ยคงรับฟังมาแล้วว่าคนที่เคยจ่ายภาษีเนี่ยเขาน้อยใจว่าเขาจ่ายภาษีไปแล้วเขาไม่เคยได้รับการดูแล
อาเป็น voice จากคนเสียภาษีโดยตรงอืม
เอออย่างเงี้ยค่ะ ถูกต้องแต่ในส่วนของผู้ประกอบการร้านอาหารเราก็เราก็ว้อยเหมือนกันว่า
อืม
ไอ้รอบที่แล้วที่ลงไปเนี่ยทุกวันนี้ยังใช้หนี้สรรพากรไม่หมดเลยโดนภาษีย้อนหลังเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องมาพูดกับเขาในที่ประชุมว่าปัญหาเราเนี่ยสมมุติว่าเกิดมีนโยบายว่าเขาจะทำแต่ผู้ประกอบการร้านอาหารยี้เพราะกลัวภาษีย้อนหลัง
โดนเรียกย้อนหลังอืม อืม ค่ะ
ก็จะไม่เข้าร่วมก็เลยบอกว่าหลายๆโครงการเนี่ยเงื่อนไขเยอะเนี่ยนะคนก็จะไม่เข้าร่วมนะถึงแม้มันจะดีแต่ว่าทุกคนมีมีมีข้อมีข้อมีข้อกังวลตัวเองของร้านอาหารเนี่ยกังวลเรื่องอย่างนี้เรื่องภาษีย้อนหลังซึ่งก็ได้พูดกันชัดเจนว่าจะก้าวไปข้างหน้า
อืม อืม กังวล อืม ค่ะ อืม
จะสอนจะจะชวนร้านอาหารเข้าสู่ระบบภาษีแต่ว่าไม่ ถ้ายอดนี้เข้ามาเนี่ยก็จะคิดภาษีเฉพาะยอดนี้ไม่ไปคิดย้อนหลังแน่นอนอันนี้เนี่ยมันก็เลยเป็นข้อกังวลมากต่อให้โครงการดีเท่าไหร่แต่ว่าถ้าเกิดว่าผู้ประกอบการเนี่ยไม่เข้าร่วมหรือไม่รู้สึกว่ามันได้อะไรขึ้นมาโครงการมันก็เจ๊งนะโครงการก็ดำเนินไม่ไม่ไม่ได้นะเพราะนั้นมันต้องเป็นการมันต้องทำความเข้าใจตั้งแต่ต้นว่าข้อจำกัดนี้คืออะไร
ค่ะ อืม เข้าใจค่ะ อืม
นะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คืออย่างสมมติว่าเนี่ยเรามาเราอยู่ในร้านอาหารแบบนี้ร้านอาหารแบบนี้เนี่ยเสียภาษีทำทุกอย่างเสียประกันสังคมนี่นู่นนั่นถูกต้องหมดเลยแต่ต้องมองคนข้างๆอ่ะ ที่อาจจะ อาจจะไม่ได้เสียอะไรอย่างเงี้ยรัฐก็จะช่วยรัฐก็จะช่วยแต่คนที่ทำดีล่ะ
อืม
เราก็เป็นเราก็เป็นร้านที่ได้รับผลกระทบเหมือนกันพี่เลยว่าเราขยับกันนิดนึงได้ไหมช่วยช่วยรายเล็กรายน้อยด้วยนะคะแล้วก็ช่วยรายรายขนาดกลางขึ้นมาด้วยอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่า
ก็ต้อง อืม อืม
ทั้งหมดนี้มันก็เป็นเงินภาษี
ค่ะ
ของคนทุกคนเหมือนกันเพราะฉะนั้นถ้าช่วยแล้วเนี่ยในฐานะพี่เป็นผู้ประกอบการร้านอาหารที่มีเพื่อนสมาชิกตาปริบๆว่าเอ้ยนายกสมาคมไปช่วยแต่ในแม่ค้าในตลาดแล้วเพื่อนตัวเองล่ะ
อืม อืม อืม
ไม่ช่วยใช่ไหมมันก็เลยพี่ก็เลยขอขยับว่าตามปัญหาเงินเฟ้อนะนั้นมันตั้งสามปีมาแล้วสามปีสี่ปีเนี่ยขยับมาเป็นสองร้อยได้ไหม
แต่ว่าถ้าย้อนไปคนละครึ่งยุคแรกๆอะค่ะถ้าจำได้ก็คือยุคนั้นก็คือคุณฐนิวรรณเองก็มีโอกาสได้สื่อสารเรื่องนี้ตั้งแต่ยุครัฐบาลคุณประยุทธ์นะคะทีนี้ถ้าจะดูสถานการณ์เศรษฐกิจภาพรวมเนี่ยต้องยอมรับว่ามันต่างกันต่างกันเยอะเลย
ใช่ใช่ใช่ค่ะ ใช่ คือช่วงนั้นเนี่ยเอ่อรัฐบาลด้วยความที่มันมีเขาเรียกอะไรนะมีเชื้อโรคมีมีปัญหาเรื่องโรคใช่ไหมเพราะฉะนั้นก็ต้องให้คนอยู่กับที่ใช่ไหมทำมาค้าขายไม่ได้ปกติอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็สามารถกู้เงินมาได้
อืม
แต่ตอนนี้เนี่ยรัฐบาลนี้ก็ตั้งว่าไม่กู้เงินแต่ว่างบกลางอะไรทั้งหลายเนี่ยพี่ก็เชื่อว่าคงมีเอาไปใช้นั่นใช้นี่ใช้นู่นแต่ตอนนี้เราก็ต้องมองว่าปัญหาที่แย่ที่สุดของคนเนี่ยนะก็คือปัญหาเศรษฐกิจ
อืม
นะคะเพราะฉะนั้นปัญหาเศรษฐกิจเนี่ยถ้ารัฐบาลเอาเงินจำนวนนี้เนี่ย
อ่า
เข้ามาตัวว่าคือก็บอกมี สองหมื่นห้าพัน ล้านคืองบหกแปดนะคะ หกแปด แต่หกเก้าเนี่ยมันก็จะใช้ได้ตุลาพี่บอกว่าถ้าเกิดว่า อันแรกเดือนแรกเนี่ยคุณเอาเข้ามาอีก ห้าหมื่น ล้าน เจ็ดหมื่นห้าพัน ล้านเนี่ยแต่คุณเยียวยาคนได้สามสิบคน มันไม่ดีหรอกค่ะ แล้วการเยียวยาเนี่ยมันจะทำให้เอ่อเขาเรียกอะไรนะเศรษฐกิจของผู้ประกอบการร้านอาหารเนี่ยซึ่งเป็นจำนวนแสนแสนรายเนี่ยมันสามารถขยับขึ้นไปได้ด้วย
อ่า ค่ะแต่ถ้าทุกอย่างราบรื่นเนาะอย่างที่พี่เหมียวบอก สองหมื่นห้าพัน ล้านเฟสแรกแล้วถ้ามีอีก ห้าหมื่น ล้านเฟสที่สองมาตรการคนละครึ่งที่ทำให้ประชาชนเนี่ยท้องอิ่ม
อืม
สมมุติว่าอิ่มแล้ว
ค่ะ
อยากเห็นมาตรการอื่นๆอีกไหมคะ
คือรัฐบาลเนี่ย คือจากสิบเอ็ดล้านคนที่ยื่นภาษีเนี่ยเขาบอกว่าเก็บภาษีได้สี่ล้านเนี่ย สี่ล้านคน
ค่ะ
เราก็อยากจะเห็นนะว่าเรามีการพัฒนาผู้ประกอบการร้านอาหารที่เข้าสู่ระบบภาษีนะรัฐบาลก็จะเก็บภาษีได้ได้ด้วยความที่เราเต็มใจเพราะว่ารัฐบาลดูแลเราใช่ไหมคะเราก็ร้านอาหารหรือว่าสถานอะไรที่เข้าร่วมแบบมานี้เนี่ยต่อไปเนี่ยรัฐบาลมาช่วยสนับสนุนให้เราเข้าใจว่าถ้าเราถ้าเรามีรายได้ดีด้วยการใช้
อืม ค่ะ
เอ ไอ ด้วยการใช้เทคโนโลยีต่างๆซึ่งมันจะทำให้ต้นทุนเราลดลงไป
อืม อืม
นะเราก็จะมีเงินไปเสียภาษีแต่ตอนนี้ต้องสอนเราก่อนนะ
อืม
ต้องสอนผู้ประกอบการตั้งตั้งเยอะอยู่ก่อนว่าเทคโนโลยีเนี่ยมันจะไปช่วยทำให้เขาขายดีลดต้นทุนตรงนี้เนี่ย พอเขามีลดต้นทุนแล้วเขาก็จะมีแรงที่จะเสียภาษีนะแล้วก็ร้านอาหารคุณภาพต่างๆเนี่ยค่ะที่ได้รับรางวัลนี้นู้นนั้นโน้นโน้นอะไรทั้งหลายเนี่ยเขาก็ควรจะได้
อืม
reward ถ้ารัฐบาลจะทำโครงการอย่างที่พี่บอกว่ารัฐเอ่อรัฐช่วยกี่เปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยรัฐช่วยอะไรเงี้ยก็คือร้านพวกนี้ที่มีคุณภาพอย่างร้านที่ลดการใช้น้ำมันทอดซ้ำ
อ่าเพื่อสุขภาพอะไร
เอ่อ ร้านเพื่อสุขภาพร้านที่อะไรทั้งหลายเนี่ยใช้สินค้าชุมชนร้านที่อะไรทั้งหลายเนี่ยที่ดีเรื่องเรื่องดีๆทั้งหลายร้านที่ได้รับรางวัลร้านที่เอ่อได้รับรองมาตรฐานทั้งหลายของหน่วยงานต่างๆเนี่ยควรจะเป็นตัวเลือกแรกๆที่เวลารัฐบาลจะสนับสนุนนะ
ค่ะท้ายสุดสุดท้ายในฐานะหัวหน้าร้านอาหารนะเมื่อกี้พี่เมียวหัวหน้าแม่ค้าร้านอาหาร
หัวหน้าแม่ค้า ค่ะ
เอ่ออยากฝากบอกอะไรถึงเราผู้ประกอบการตอนนี้บ้างคะในช่วงสถานการณ์ที่เรา wait and see แต่มีความหวังแบบนี้ค่ะ
อืม คือพี่ไปให้สัญญากับทีมงานของภูมิใจไทยเขาไว้ว่า อันข้อที่หนึ่งของผู้ประกอบการร้านอาหารคือว่าขออย่าบวกราคา นะคะเพราะว่ามีคนพูดเหมือนกันว่าของชิ้นนี้ห้าสิบบาทพอเป็นคนละครึ่งก็ขึ้นราคาไปเลยอย่างเงี้ยเราไม่อยากเห็นสถานการณ์แบบเราไม่อยากเห็นเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นกับผู้ประกอบการร้านอาหารในขณะที่ทุกฝ่ายยอมยอมถอยก้าวหนึ่ง
ค่ะ
ออกมาแต่ โครงการนี้เนี่ยคนที่จะได้ประโยชน์คนแรกก็คือแม่ค้าผู้ประกอบการนะคะที่จะขายของดีขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องรักษาภาพของเราด้วยว่าในเมื่อมีคนยื่น ยื่นทางรอดให้เราแล้วเนี่ยเราต้องรักษา สัญญาอันนี้กันไว้ว่าเราก็จะทำอาหารของเราให้ดีที่สุดและเราก็จะไม่บวกราคาเพิ่มนะคะเพราะว่าคิดว่าเนี่ยมันไม่ใช่เป็นโครงการแรกที่มันจะมาเกี่ยวกับร้านอาหารที่เราจะได้รับการ ช่วยเหลือหรือว่าการส่งเสริมสนับสนุนจากรัฐบาลโครงการต่อๆไปถ้าเราเป็นแม่ค้าที่ดีแม่ค้าที่ซื่อสัตย์แม่ค้าที่จะเสียภาษีในอนาคตอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราก็เราจะได้เดินโครงการอื่นๆต่อไป
เห็นเมืองไทยมีนโยบายคนละครึ่งแบบนี้นะคะ จีนเองก็มีค่ะ เพราะรัฐบาลแดนมังกรเขาต้องการกระตุ้นการบริโภคในประเทศเช่นกันค่ะ อย่างโมเดลของเมืองเซาซิง ทางตะวันออกของจีนค่ะ ก็มีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจมูลค่ากว่า หนึ่งร้อย ล้านหยวน ซึ่งมีมาตรการย่อยๆออกมา หนึ่งในนั้นคือการอุดหนุนธุรกิจจัดเลี้ยงค่ะ โดยที่ผู้จัดงานเลี้ยงในโรงแรมตั้งแต่ ห้า โต๊ะขึ้นไป และมียอดการใช้จ่ายเกิน หนึ่งหมื่น หยวน หรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ สี่หมื่นห้าพัน บาท จะได้รับเงินสนับสนุนสูงสุด ห้าพัน หยวน หรือราวๆ สองหมื่นสองพันห้าร้อย บาท เรียกได้ว่าคุณจ่ายครึ่งหนึ่งที่เหลือรัฐบาลรับเองค่ะ ที่ต้องทำแบบนี้เพราะธุรกิจดังกล่าวอยู่ในช่วงซบเซา ในช่วงครึ่งแรกของปี สองพันยี่สิบห้า อัตราการเจริญเติบโตของธุรกิจนี้นะคะ กลับชะลอลงถึง สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อน การออกมาตรการนี้นอกจากจะทำให้ภาคธุรกิจรับจัดเลี้ยงฟื้นตัวแล้วนะคะ ยังช่วยธุรกิจที่เกี่ยวข้องได้รับอานิสงส์ทางเศรษฐกิจเต็มๆเลยละค่ะ หากคุณชอบคอนเทนต์นี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับฟิล์มและทีมงาน Thailand Indepth ด้วยนะคะ